อ่ะ มาต่อ part สี่นะ อ่า อันนี้วางประตูห้องน้ำก่อน นี่ อืม ได้ โอ้ย พออัดคลิปถึงฝนตกทันที อย่า โอ้ อ่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมา อ่า วางกระจก วางกระจกก่อนเลย อืม ไอ้นี้ไอ้อะไรอีกอะนี่ หาย ยุ่ง วุ่นวายหมดแล้ว อยู่ตรงไหนไม่อยู่ มาอยู่ที่บ้าน ตายซะเถอะนะ มึงเนี่ยตัวดีเลย เออ อย่า โอ้ย อ่ะ เอ่อ อ๋อ มาวางกระจกใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นกระจกสีดำนะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ประตูกระจกของห้องน้ำอ่ะ เอาเป็นสีขาวเลย อืม อ่ะ แล้วตรงนี้ก็วาง อืม วางไป อ่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะวาง เอ่อ สแลบนะ ไม่เดี๋ยวหรอก วางเลยก็ได้ เอาเป็นสแลบอันนี้ก็ได้ อืม ทับกระจกเอามาใหม่เลย เอ่อ อันไหนที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ อ๋อ บล็อกสีนี้ อ่ะ อืม อันนี้ไปเลย นี่ นะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็ทำช่องอยู่แล้ว อืม อ่ะ อันนี้ โอ้ เอ่อ ทำเป็น วางโต๊ะทำงาน วางที่อ่านหนังสือได้บายๆเลยห้องนี้นะ เออ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ วางไปให้หมด อ่ะ เช้านะ ตรงตอนนี้อ่ะ เออ กลางวันอยู่ หนึ่ง อันนี้สอง นี่ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกใหญ่อีก จะทำหลายๆ part เลยเหรอ หรือว่าสร้างเสร็จทีเดียวแล้วค่อยมารีวิวดีทุกคน ไม่รู้นะ เออ เออ อัดไว้ก็ได้ นะ เพราะว่าไม่รู้จะลงคลิปอะไร เออ อันนี้ห้องแม่บ้าน นะ นี่ ตรงนี้ห้องแม่บ้าน อ่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วย แม่บ้าน อ่ะ กระจกไป อืม อันนี้วางหมดแล้ว แล้วก็กระจกสีดำ นี่ อ่ะ อันนี้ part สี่นะ ถ้าจะให้เสร็จเนี่ยไม่รู้ถึง part ไหนเลยอะทุกคน หรือจะให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมารีวิวดีอะ อ่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะทุบหมดเลย วางเป็นพื้น เอ่อ พื้นโรงจอดรถเอาเป็นบล็อกอะไรดีอะ เอ่อ อ๋อ เอาเป็นบล็อกนี้เหมือนเดิมเหรอ ที่เราใช้ประจำอยู่ไหนแล้ว อ่ะ โอ้ เออ เอาพื้นนี้เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราทุบก่อนนะ นี่ แล้วมันก็จะเทียมนี้เลย นี่ พอดีเป๊ะ อ่ะ ตรงนี้ก็ทุบ เอ่อ ให้มันตรงกับนี่ เอ่อ ประมาณตรงนี้ อืม แล้วก็จะวางเป็นบล็อกหมดเลย เนี่ย อืม อ่ะ อ่า เออ นี่เป็นพื้นที่โรงจอดรถนะ นี่เลย อืม อืม นี่ อ่า ขุดเรียบร้อยนี่ คือเป็นพื้นที่ใช้สอยในบ้านเราเพเลยนะตรงนี้ อ่ะ วางมา ตายแป๊บเดียวหกนาทีแล้วนะ อ่ะ เออ เดี๋ยววางให้เสร็จก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะ เอ่อ เป็นทำมุงหลังคาด้วย อ่ะ กดแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ ได้ส่วนของโรงจอดรถ อ่ะ นี่ บ้านหลังใหญ่นะ แล้วก็วางมา ยังวางไม่เสร็จหรอก จะ เอ่อ เอาเรียวๆไปเลยนะ เออ จะได้เป็นความทรงจำที่เราไอ้วาง อืม โรงจอดรถคนรวยแบบนี้แหละทุกคนดู เออ นะ อ่ะ แป๊บเดียวเจ็ดนาทีแล้ว อืม อ่ะ แล้วข้างบนก็ตรงโรงจอดรถข้างนอกจะวางเป็นสีขาวนะ เออ ส่วนข้างในจะเป็นสีเทา เหมือนกับตัวบ้านเลย อืม มันจะได้สวย อ่ะ เดี๋ยวลองวางเทียมเสาสีน้ำตาลนี้ดู อืม แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะ อ่ะ อืม อ่ะ อาจจะหลายหลาย part อาจจะเป็นสิบยี่สิบ part เลยนะทุกคน ถ้าให้เสร็จอ่ะ เออ นะ แต่ก็เออ จะเอาเป็นความทรงจำวิธีการสร้างนี้ไว้นะ พอแมปหายมันจะได้เอามาดูได้ ความทรงจำนะ <laughs> โอ้ พูดหลายรอบแล้วความทรงจำ อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้เราให้ดูวันที่อัดแล้วก็ไอ้นี้ยัง อ่ะ ยี่สิบแปดกันยา ห้าทุ่มสี่สิบสามนาที อ่ะ นี่ ได้มาแล้ว โรงจอด โรงจอดรถนี่ นะ เดี๋ยวค่อยปักไฟทีหลังนะ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ข้างใน อืม อ่ะ หรูมาก อ่า แล้วก็ตรงนี้จะวาง อืม อ่ะ part สี่ยาวไปแล้ว เออ อ่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวมาต่อ part ห้านะทุกคน part สี่ก็พอแค่นี้แล้ว อ่ะ นี่ อืม นะ เออ ดูดู อืม อ่ะ อืม อ่ะ part สี่ก็พอ part สี่ใช่ไหม เออ part สี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ไปก่อน